สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสุภูสุคนคือเก่าค่ะพ้อกับกินได้ดี by Tim Sri มื้อนี้ติมสีพากินยำนะพี่น้อง ยำมาม่าค่ะพี่น้องค่ะ ยำมาม่าต้มยำกุ้ง เป็นรสชาติที่เพิ่นเฮ็ดขายให้คนต่างชาติค่ะพี่น้อง แล้วก็ซองใหญ่ก็ขายให้คนไทยด้วยค่ะ แต่คนละบริษัทค่ะ เพิ่นใช้คำว่า ต้มยำกุ้งค่ะพี่น้อง ติมสีบ่ได้เอาแบบให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวติมสีสิขึ้นไว้หน้าปกคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หอยแครงค่ะพี่น้องค่ะ หอยแครงแช่ตู้เย็นไว้แต่คลิปกินหอยแครงค่ะพี่น้องค่ะสิบอกให้ หอยแครงค่ะ ไส้กรอกค่ะพี่น้อง ไส้กรอกเหลือจากคลิปกินใส่กินลูกชิ้นทอดค่ะพี่น้องค่ะ หมูสับค่ะพี่น้องสามอย่างเท่านั้นค่ะมื้อนี้เป็นเทื่อแรกที่ยำติมสีมีสีเขียวนะคะพี่น้อง ต้นหอมค่ะ มันลวกเกือบเบิดแล้วค่ะ แต่ว่าก็พอได้อยู่ อันนี้ไม่ใช่ขึ้นช่ายพันธุ์ใหม่นะคะ เป็นขึ้นช่ายพันธุ์แช่ตู้เย็น1อาทิตย์ค่ะ เหลืองอุยหุยค่ะพี่น้อง มาพี่น้องกินหอมกันค่ะเฮ้ย กินยำน้ำกันค่ะพี่น้อง จวดๆค่ะพี่น้องค่ะ จวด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  ซองเดียวเลยพี่น้อง เกือบเป็นติมสีใส่สองซอง เกือบเป็นอยากท้องอยากใส่อีก หอยแครงกินไปกินมาบ่แม่นนะพี่น้อง เวลาเห็นมันอดไปเลย กินมันนี่หอยหอยเด้อพี่น้อง บ่ค่อยเจ็บแบบหวาน เกือบเป็นเหี้ยปาก เมนูปลายเดือนนะพี่น้อง เล่มผักเล่มหญ้าเล่มวัตถุดิบนี่ก็ในตู้เย็นนะพี่น้องเนาะ พอได้อยู่เห็นว่ากันเด้อ สมพอดีครับ จดแล้วจดแล้ว มันหย่อยข้างพี่น้อง หย่อยข้างกับซิมจี สิวขึ้นพี่น้อง ซิมจีแห่งคนสิวหลายอยู่แล้วเนาะ ห่วงความขี้ลายพี่น้อง อุ้ยฝงจะหนาบานฮักคน มาหมาบ่ตายตัว คือย่านเหรอเนาะพี่น้อง <laughs> เยี่ยมเลยพี่น้อง อีกหอยตัวนึงนะเยี่ยมเราเศร้าเลยพี่น้องเนาะ จะฟื้นร่างกาย เจ้าดีพี่น้อง จงไว้กินมื้อใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ติมซีกินยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง จงไว้กินตอนบ่ายค่ะพี่น้องค่ะยุคประหยัดค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ติมซีนำเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงร่ำรวยสุขสุขคนค่ะพี่น้อง ขอบคุณอีกเทื่อนึงค่ะที่มาอยู่เป็นหมู่ติมซีเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ฝากนำเด้อค่ะ